สิ้นปีอีกแล้วนะคะ ใครมีลูกน้องหรือว่ามีการจ่ายเงินเดือนให้พนักงานหรือว่าลูกน้องเนี่ยจะต้องทำแบบภงดหนึ่งกด้วย แบบภงดหนึ่งกคืออะไรไปฟังกันเลยค่ะ แบบภงดหนึ่งกนะคะ คือแบบสรุปการจ่ายเงินเดือน พวกค่าจ้างโบนัส หรือว่าสวัสดิการต่างๆ ให้กับพนักงาน รวมถึงสรุปยอดภาษีที่ได้มีการหักแล้วนำส่งไว้ของพนักงานแต่ละคนค่ะ ซึ่งแบบภงดหนึ่งกเนี่ยต้องยื่นภายในเดือนกุมภาพันธ์ของปีถัดไปนั่นเองค่ะ โดยเงินได้ที่ต้องเอาไปยื่นนะคะ ก็จะเป็นเงินได้ประเภท สี่สิบวงเล็บหนึ่งและ สี่สิบวงเล็บสองนั่นเองค่ะ สี่สิบวงเล็บหนึ่งก็เป็นพวกเงินเดือนค่าจ้างต่างๆสำหรับลูกจ้างที่เป็นพนักงานเราเนาะ ส่วน สี่สิบวงเล็บสองค่ะอาจจะเป็นค่าจ้างที่เราจ่ายให้พวกฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นค่านายหน้าต่างๆ แบบนี้ก็ต้องเอามายื่นภงดหนึ่งกเช่นเดียวกันค่ะ โดยคนที่จะต้องยื่นแบบภงดหนึ่งกนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นนิติบุคคลเสมอไปนะคะ บุคคลธรรมดาหากมีการจ้าง แล้วก็จ่ายตัวเงินได้ประเภท สี่สิบวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองเนี่ยก็จะต้องทำการสรุปนำส่งให้สรรพากรเช่นเดียวกันค่ะ หากว่าไม่ได้ยื่นหรือว่ายื่นเกินกำหนดนะคะ จะมีค่าปรับแบบแบบละ สองพัน บาทเลย หรือหากใครเนี่ยมีเจตนาที่จะไม่ยื่นหรือว่าตั้งใจที่หลบหลีกที่จะไม่ยื่นนะคะ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือว่าปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ หากใครชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดใจเม้นแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องพร้อมกับกด save ได้เลยนะคะ